ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ เพชฌฆาตอยากรวย ชีวิตนายนง เวียนอยู่กับเรื่องสองประการ คือซื้อปลาที่เป็นๆไปขายที่ตลาดสด เก็บหอมรอมริบได้เท่าไหร่ แบ่งออก5ส่วน ใช้สอยในครอบครัว2ส่วน ที่เหลือเอาไปแทงหวย ด้วยแกเป็นสมาชิกถาวรของชมรมคนรักหวย นิวาสสถานบ้านช่องของแก อยู่ห่างบ้านข้าพเจ้าไม่กี่หลังคาเรือน คบหากับบิดาข้าพเจ้าฉันเพื่อนสนิท ข้าพเจ้าจึงเรียกแกว่าลุงนง เคยเห็นแกมาตั้งแต่เพิ่งจำความได้ รู้ดีว่าแกไม่มีดวงทางเสี่ยงโชค แต่ละปีจะถูกหวยสักครั้งก็ยังยาก ขนาดเจอลอตเตอรี่ถูกรางวัลรออยู่ตรงหน้า คนนำมาขายไม่มีค่ารถไปเยี่ยมบ้านต่างจังหวัด เอามาขายให้แก3ใบ สมมุติว่าเป็นเลข1 2 3 4 5 6ใบต่อไปจะลงท้ายด้วย7และ8เรียงกันตามลำดับ แกสงสารคนเอามาขาย ยอมซื้อไว้2ใบ คือใบแรกกับใบหลัง ใบตรงกลางดึงออกไม่ซื้อ ถึงวันหวยออกปรากฏว่า ใบที่แกดึงออกนั่นเอง ถูกหวยรางวัลที่2ลุงนงเศร้าโศกเสียใจตรอมตรมอยู่นานวัน รอจนทำใจได้ก็เล่นหวยต่อไปทั้งบนดินใต้ดิน การก็ยังเป็นเช่นเดิม คือนานแสนนานกว่าจะโป๊ะเชะถูกหวยกับเขาสักครั้ง กระทั่ง ข้าพเจ้าย่างเข้าสู่วัยกลางคน มีวุฒิภาวะ พอจะตักเตือนแกได้บ้าง เลยเตือนแกอย่างอ้อมค้อมทำนองว่าการประกอบอาชีพที่ต้องฆ่าสัตว์ทุกเมื่อเชื่อวัน อย่างปลาก็ทุบหัวจนมันเสียศูนย์มึนงงว่ายน้ำในอ่างไม่ได้ ได้แต่หายใจปะง่าปะงาบ เพื่อความสะดวกในการจับขึ้นชั่งกิโลขาย อย่างกบก็จับมันหักแข้งหักขา ป้องกันมันกระโดดหนีออกจากกะละมัง ความเป็นสัตว์ทำให้มันร้องอวดควรไม่เป็น แต่ความโกรธแค้นพยาบาทจองเวร มันทำได้แน่นอน อย่าคิดว่าการฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยไม่บาป จะบาปต่อเมื่อฆ่าสัตว์ใหญ่เช่นช้างม้าวัวควายเท่านั้น พระพุทธองค์ทรงตรัส เชื่อว่าบาปแม้เพียงน้อยนิด ก็ให้ผลเป็นความทุกข์เดือดร้อน สัตว์เล็กๆที่เราทำร้ายมันอย่างทารุณก่อนฆ่า อีกทั้งฆ่ามันเป็นนิจสินทุกเมื่อเชื่อวัน พลังบาปกรรมจะรวมตัวเป็นกรรมอันหนักหนาสาโหด พลังของมันมีอำนาจตัดหนทางก้าวหน้า ตัดความสำเร็จใดๆที่จะมีมาถึงเรา อาทิเช่น มีลอตเตอรี่3ใบ1ใน3ถูกรางวัลที่2แต่กรรมมาบังตา ทำให้เราเลือกซื้อเฉพาะใบที่ไม่ถูก มองข้ามใบที่ถูกเผงอย่างน่าเสียดาย เมื่อก่อน ลุงนงก็เคยค้าขายผักสดในตลาด ชีวิตอยู่ดีมีสุข สามารถออมเงินซื้อที่ปลูกบ้านได้ หลังจากนั้นเกิดอยากรวยเร็วเหมือนพ่อค้าปลา เลยหันมาตั้งแผงขายปลาแข่งกับเขา ตอนนี้เป็นยังไง มีหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบ ตามจ่ายดอกเบี้ยแทบล้มประดาตาย ลุงนงปีนั้นสูงวัยอายุเกิน60หลายปี ทว่าสุขภาพแข็งแรงเดินเหินทะบัดทะแมง ข้อเสียอย่างเดียวคือสายตาฝ้าฟางมองอะไรไม่ค่อยชัด ถึงแกจะนิสัยใจคอน่าคบเป็นเพื่อนบ้านชั้นดี ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร แต่เรื่องศาสนา การเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมแกปฏิเสธอย่างสิ้นเยื่อใย ที่ปฏิเสธก็ด้วยตอนแกยังหนุ่มฉกรรจ์ อยู่บ้านชนบทต่างจังหวัดในแถบถิ่นอีสาน ยุคนั้นแกโดนพวกไม่หวังดีต่อชาติบ้านเมืองเป่าหูว่า ศาสนาเป็นเครื่องมอมเมาประชาชน พระสงฆ์องค์เณรเป็นพวกขี้เกียจเบียดเบียนชาวบ้าน วันๆเอาแต่เพ้อเจ้ออ้างสวรรค์ให้คนทำบุญ อ้างนรกให้คนหวาดกลัวไม่กล้าหือกับทางการ และคนเราเกิดหนเดียวตายหนเดียว ชาตินี้ชาติหน้าไม่มี ปัจจุบันเวลาผ่านไปหลายสิบปี ลุงนงก็ยังเชื่อของแกอยู่อย่างนั้น การเอาสันมีดอีโต้ทุบหัวปลาดุกปลาช่อน หรือการจับกบหักแข้งหักขาจึงเป็นเรื่องที่แกทำได้อย่างสบายใจ ไม่วิตกเรื่องเวรกรรมตามสนอง ชั่วโมงนี้ อายุเข้าสู่ปัจฉิมวัยไม้ใกล้ฝั่ง ยกเว้นเรื่องหูตาฝ้าฟาง กับสมองมึนๆซึมๆไม่เห็นมีบาปกรรมอะไรตามสนองแกสักอย่าง คำเตือนของข้าพเจ้าจึงน่ารำคาญ ฟังแล้วเหมือนลมพัดผ่านใบหู ไม่ใส่ใจจดจำหรือแก้ไขใดๆทั้งสิ้น อยู่มาวันหนึ่ง ลุงนงขับรถกระบะกลับมาถึงหน้ารั้วบ้าน เจอเพื่อนร่วมซอยที่ชอบพอกันเข้าพอดี เลยซื้อเบียร์และกับแกล้ม นั่งดื่มกินที่แคร่ใต้ร่มเงามะม่วงหน้ารั้วบ้าน เห็นข้าพเจ้าเดินผ่านหน้าจะไปซื้อของที่ปากซอย แกเป็นคนมีอัธยาศัยดี ร้องเรียกให้แวะคุยกัน ไม่ดื่มเหล้า อยากกินแต่กับแกล้มก็โอเคไม่ขัดข้อง บทสนทนาของแกกับเพื่อนคู่หูวัยดึก น่าขันสำหรับข้าพเจ้าไม่น้อย ประมาณว่าตัณหากลับ สนใจจะมีกิ๊กเป็นเด็กสาววัยรุ่น ข้ายังไหวนะ เอ็งล่ะตอนนี้เตะปี๊บยังดังหรือเปล่า ครู่ต่อมา มีคนซอยเดียวกันฐานะหาเช้ากินค่ำ ตรงเข้ามาบอกขายลอตเตอรี่ให้แก1 ใบ พรุ่งนี้ถึงวันหวยออกแล้ว เพื่อเอิญวันนี้ยังไม่มีข้าวสารกรอกหม้อ ยังไงเสียก็ช่วยรับซื้อไว้หน่อย เห็นแก่เด็กตาดำๆกำลังรอกินข้าวอยู่ที่บ้าน แกเป็นสมาชิกในชมรมคนรักหวยอยู่แล้ว ตกลงรับซื้อไว้ในราคาใบละ80 บาทเท่าทุน ชายยากไร้รับเงินใส่กระเป๋าเดินตัวปลิวไปตลาดปากซอย รุ่งขึ้นอันเป็นวันหวยออก ลุงนงล้มป่วยจับไข้อย่างกระทันหัน ไม่ได้ออกรถไปซื้อปลามาขายที่ตลาดสด ความที่แกกำพร้าลูกเมีย เมียตายไปก่อนหน้าแกหลายปี ลูกๆก็อพยพตัวเองไปอยู่กับผัวและเมียของตน ปล่อยให้ลุงนงนอนแซวอยู่ในบ้านเพียงเดียวดาย ตกถึงตอนบ่ายแก่ๆชายยากไร้เกิดขาดแคลนเงินในกระเป๋าอีก แวะมาหาลุงนงเพื่อหยิบยืมเงินพอแก้ขัดสัก100-200ลุงแกก็โอเคตามเคยเพราะเป็นเงินเล็กน้อยจ้อยจิ๊บ นอกจากนั้น จะได้ขอแรงชายยากไร้ ให้ไปซื้อยาแก้ปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ รวมทั้งซื้อเรียงเบอร์มาตรวจหวยด้วย ชายยากไร้ก็ทำตามคำสั่งอย่างขันแข็ง เขากลับมาหาแกพร้อมยาอาหารและเรียงเบอร์ เผอิญในบ้านค่อนข้างมืดสลัวแกหูตาไม่ดีตรวจตัวเลขในเรียงเบอร์ไม่ถนัดชัดเจน จึงขอแรงชายยากไร้ให้ช่วยตรวจตาแทน สิ่งที่เขารับไปตรวจได้แก่โพยหวย อันมีเลขเด็ดที่แทงกับเจ้ามือยาวเหยียด รวมทั้งลอตเตอรี่ซึ่งรับซื้อจากชายยากไร้เมื่อวันก่อน ชายยากไร้หูตาดี ตรวจประเดี๋ยวเดียวก็ส่ายหน้าบอกแกเสียงดังฟังชัด แห้วกินครับลุงทั้งหวยทั้งลอตเตอรี่ ไม่เฉียดไม่เฉียวไม่ใกล้เคียงกับคำว่าถูกหวย กล่าวจบ วางแผงเรียงเบอร์โพยหวยและลอตเตอรี่ไว้บนที่นอนข้างตัวลุงนง อำลาออกจากบ้านแกไปอย่างรวดเร็ว ฝ่ายลุงนงกินยาแก้ไข้หลังอาหารได้ไม่นาน พอมีเรี่ยวแรงแข็งขันลุกจากเตียงได้ จึงเปิดไฟนีออนเพดานสว่างแจ่มจ้า เพื่อตรวจเลขหวยในเรียงเบอร์อีกที ตรวจเสร็จตกใจสุดขีดยิ่งกว่าโดนผีหลอก เพราะแกมีลอตเตอรี่ใบเดียวจดจำเลขได้ครบทั้ง6ตัวเลขที่จำได้ตรงกับรางวัลที่1ทว่าลอตเตอรี่ในมือแกเป็นคนละใบที่เคยซื้อจากชายยากไร้ แสดงว่าโดนชายยากไร้เล่นพิเรนไปเอาลอตเตอรี่อีกใบมาจากไหนก็ไม่รู้ สลับสับเปลี่ยนกับใบที่ถูกรางวัลใหญ่ หายตกใจกลายเป็นเดือดเป็นแค้น พรวดออกจากบ้านดิ่งไปยังที่พักอาศัยของชายยากไร้ ปรากฏว่า หมอนั่นอพยพครอบครัวหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว แต่ย้อนกลับบ้าน นำรถกระบะออกควานหาชายยากไร้ พยายามสืบถามตามบ้านคนที่สนิทกับหมอนั่น แต่ไม่รู้ข่าวคราวของหมอจากใครทั้งสิ้น ตกดึกเลยวิ่งไปแจ้งความให้ตำรวจลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน รุ่งขึ้นรีบแจ้งไปกองฉลากเพื่ออายัดลอตเตอรี่ฉบับนั้น ปรากฏว่าลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง มีคนนำมันมาขึ้นเงินไปแล้ว ด้านหลังลอตเตอรี่เขียนชื่อนามสกุลผู้รับเงินเรียบร้อย อันว่าลอตเตอรี่ก็เหมือนธนบัตรแบงค์ร้อยแบงค์พัน อยู่ในมือคนไหนมันก็เป็นของคนคนนั้น ยกเว้นจะมีหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าไปปล้นเขามา งานนี้ทางตำรวจสามารถติดตามค้นหาจนพบเจอชายยากไร้ ซึ่งชั่วโมงนี้เปลี่ยนเป็นคนมั่งมีไปแล้ว เขายืนกรานกระต่ายขาเดียวว่า ลุงนงขอแรงให้ช่วยตรวจหวยจริง แต่เขาตรวจโดยสุจริตใจ ลอตเตอรี่ที่ตรวจเสร็จพร้อมโพยหวยก็คืนให้แก่ครบถ้วน จะมากล่าวขี้ตู่ว่าเขาโกงแกได้ยังไง ความซวยเลยตกเป็นของลุงนง ด้วยแกเป็นโรคสมองเสื่อมซึ่งซึมซึมพูดจาสับสน กอบกับนอนไม่หลับทั้งคืน สมองที่แย่อยู่แล้วเลยแย่กันไปใหญ่ ไอ้ครั้นตำรวจจะตั้งข้อสงสัยว่า ถ้าไม่โกง ทำไมชายยากไร้ต้องย้ายบ้านหนี เขาก็แก้ตัวว่า ผมมีเงินหลายล้าน เบื่อห้องเช่าสับปรังเคเล็กเท่ารูหนู เลยรีบย้ายไปอยู่บ้านเช่าหลังใหญ่ รอเวลาซื้อบ้านจัดสรรที่ถูกใจก่อน ถึงจะย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่ป้ายแดง ใครถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างผมก็ต้องทำอย่างเดียวกันนี้ พยานที่ลุงนงอ้างอิงเป็นหลักฐานกับตำรวจ คือเพื่อนคู่หูและข้าพเจ้า ก็ไม่ใช่ประจักษ์พยานที่จะช่วยแกได้ เพราะไม่มีใครคนไหน เห็นตัวเลขในลอตเตอรี่แม้สักแวบเดียว โดยส่วนตัวข้าพเจ้าเชื่ออย่างสุจริตใจว่า ลุงนงโดนชายยากไร้เล่นกลเอาจริงๆ แต่ก็เชื่ออีกเช่นกันว่าเป็นเวรกรรมตามสนอง จึงมีเหตุให้แกล้มป่วยจนต้องขอแรงหมอนั่นตรวจหวย สัตว์ที่น่าสมเพช ซึ่งโดนแกเข็นฆ่าอย่างทรมานนับแสนนับล้านตัว มันจะปล่อยให้คนบาปมีความสุข อยู่บนความทุกข์ของมันกระไรได้